เป็นครูมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นนักวิเคราะห์ลงทุนนะคะ เป็นผู้จัดการกองทุน แล้วก็จบด้วยผู้บริหารสูงสุดด้านบัญชีการเงินบริษัทที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ
เป็นแม่บ้าน full time เต็มตัว
เป็นพนักงานฝ่ายขายแอดมินค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ ในตำแหน่งนักวิจัยและนักพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าค่ะ
อยากมีเวลาให้กับครอบครัว เข้างานกี่โมง เลิกงานกี่โมง ตรงนี้เราสามารถกำหนดเวลาของเราเองได้ค่ะ
อยากได้ความท้าทายค่ะ อยากมีทักษะที่ดีขึ้น แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
อยากมีอิสระด้านการเงิน
อยากจะสร้างธุรกิจเล็กๆ ที่สามารถออกแบบบริหารเวลาเองได้ค่ะ
ตอนทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ รายได้อะมันไม่แน่นอน แต่โครงการ PRUSmart เนี่ยเขามีเงินรับรองรายได้ให้เราเนาะแต่ถ้าเราสามารถทำได้มากมันก็คือเพดานรายได้ที่มันไม่สิ้นสุด
กลัวกับการเริ่มต้นใหม่
กลัวว่าเราจะหาลูกค้ายังไง เราจะเสนอแผนอะไร
กลัวการขายค่ะ กลัวปิดการขายไม่ได้
กลัวว่าจะไม่มีประสบการณ์ค่ะ
เอาชนะใจตัวเองได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่กังวลเลยค่ะ
จริงๆ แล้วเข้ามาอยู่ในสายงานตัวแทนได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่พอมาเข้าโครงการ PRUSmart Agent นะคะ ตอนนี้เติบโตมากๆเลยค่ะ ปิด หก เดือนได้ เอ็ม ดี อาร์ ที เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ที่เนี่ยค่ะมีการ coaching ที่เข้มข้น ฝึกให้เราเป็นตัวแทนหลากหลายรูปแบบ
เหมือนเขามีอาวุธอะให้เราอะออกไปต่อสู้กับข้างนอกเนาะ
สอนให้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นมืออาชีพเลย
ทีมโค้ชเพื่อนๆ ให้คำแนะนำและคอยช่วยเหลือเราต่างๆ
โอ้โหแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะเป็นพลังร่วมกันค่ะ แล้วช่วยสนับสนุนเราได้ดีขึ้นค่ะทำให้เราประสบความสำเร็จ
ทำให้เราอะค่ะเกิดความมั่นใจและสามารถออกไปปิดการขายได้อย่างมั่นใจด้วยค่ะ พลาดโอกาสในการพัฒนาตัวเองค่ะ
แล้วก็พลาดในเรื่องของการที่เราเคยรู้ว่าเราแบบหูยรู้เจ๋งรู้ดีแล้วอ่ะเรารู้สึกเลยว่าปีนี้เรารู้ได้ดีมากขึ้น และที่รักมากที่สุดค่ะ Prudential ไม่เคยลืมเราค่ะ ทุกๆไตรมาสจะให้รางวัลเนาะพักผ่อนนะมีความสุขกับการทำงานที่นี่มากๆเลยค่ะ
พลาดในการแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะได้มาลองประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่มันหาจากที่ไหนไม่ได้อะค่ะ
ความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ
ได้ความรู้โดยที่ไม่ต้องไปโรงเรียนใหม่ค่ะ เพราะว่าที่นี่เขามีคอร์สให้ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นการประกันชีวิต วางแผนการเงิน ลดหย่อนภาษีค่ะ
พลาดโอกาสในการพัฒนาตัวเองแล้วก็พลาดรายได้ที่สูงขึ้นค่ะ
คุณลองก้าวออกมาก่อน แล้วคุณจะเจอโลกกว้างอะค่ะ แล้วก็สังคมที่ดีขึ้น
ถ้าใครรู้สึกว่าทำงานแล้วไม่มีความสุขเนาะเราจะได้ทั้งความสุขความรู้เพื่อนร่วมงานที่ทำให้เราแข็งแรง แล้วก็เติบโตในสายอาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ
อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆไหม ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ ก็คือลองเปิดใจทำสิ่งใหม่ๆดู แล้วคุณจะรู้ว่าคุณทำได้มากแค่ไหนค่ะ
อย่าเอาความกังวลมาปิดกั้นโอกาสที่ มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
อย่ากลัวที่จะออกจาก comfort zone เลยค่ะ หรืออย่ารอจนตัวเองหมดไฟหรือ burnout อีกเลยค่ะ เพราะที่นี่คือจุดสตาร์ทของคนรุ่นใหม่ที่อยากพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดด
อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะ แล้วเราจะรู้ว่ามีอะไรให้เราทำอีกเยอะเลยค่ะ แล้วตัวเราสามารถกำหนดความสำเร็จได้ด้วยตัวเราค่ะ
คุณก็เป็นเหมือนเราได้ เพียงเข้าร่วมโครงการ PRUSmart Program สมัครเลย